เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีเราเข้าสู่เกม The Witcher 3 Wild Hunt ใน part ที่ เจ็ด ครับผม ไป เราไปตะลุยถ้ำกันเถอะ
It's a bit dark.
มืดจังเลยกลัวเหรอ
Afraid?
Are you?
แล้วคุณล่ะ
No.
ไม่เลย เสียงอะไร
What?
The Wolf King, now do you believe me?
นี่ไงราชาหมาป่าเชื่อข้าหรือยังล่ะ ไปซ่อนเร็ว
Hide!
โอ้โห ก็อยู่ดีก็อยากจะเรียกซะงั้น อืมย่าอือถอยก่อน ฮึบ เอ้ยหลบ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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันต้องมีจังหวะนิดนึง ฮึบ โอ้โห มันหลบได้ด้วย อืมย่าอือเอ้ย อะไร อะไร อะไรตะโกนอะไร ร้อง มันอยู่นี่ อือย่าฮึด อุ้ยย่าอืออืออีกทีเดียว ทีเดียว อือ กระจอกมาก
Why, you really give him
เจ้า จัดการได้สุด ยอดมาก ข้าไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้
Never seen anything like
มาก่อนเลย
Girl,
แม่หนู
you can come out now.
ออกมาได้แล้ว
Come on. You're lucky we came this way.
เจ้า โชคดีนะที่เราผ่านมาทางนี้
Found someone far less fortunate in the forest.
เมื่อกี้เห็นคนโชคไม่ดีเต็มไปหมดในป่าเลย
Karen, must be.
อ่าก็คงใช่ เ รากำลังเดินทางกลับจาก
We was returning from Midcopse when the brute attacked.
มิดคอฟตอนที่ถูกโจมตีน่ะ
I managed to flee, but
ข้าหนีมาได้ แต่ว่ายาเรน
Yaren
The little one.
มีเด็กอยู่
No details.
ไม่ต้องพูด
You have bandages at home?
เจ้ามีที่ทำแผลหรือว่าเหล้าล้าง แผลที่บ้านไหม
Some spirit? He laid a claw or two on me,
ข้า โดนข่วนไปนิดหน่อยน่ะโชคไม่ค่อยดีเลย
unfortunately.
I've, I've naught
ข้าข้า ไม่มีหรอก แต่ว่านายท่านของข้าสิเขาเป็นผู้มีอำนาจมาก
My lord, he's a powerful man.
เลย เขาต้องช่วยเจ้าได้แน่ๆ
He's sure to help you. Might even reward you for cutting a werewolf down.
อาจจะตบรางวัลให้เจ้าที่ฆ่า เจ้ามนุษย์หมาป่านี่ได้ด้วย ซ้ำ
Very well.
ก็ดี
Lead us to your lord.
นำทางพวกเราไปหน่อยสิ สัตว์โหก แบบว่าหิวมาก
Just who do you think you brought here?
เจ้าพา ใครมาหาข้าเนี่ย นี่ไม่ใช่ลูกสาวข้าซะหน่อย
And the little one?
เออแล้วเด็กคนนั้นล่ะครับ
Neither, damn it!
ไม่ใช่เว้ย
I think I know my own child.
ข้าต้องจำลูกสาวข้าได้สิวะ
Well, it might, might not be yours, the older one, but you've got to admit the likeness.
เออก็คงไม่ใช่ลูกของท่านน่ะแต่ คนที่โตกว่าเขาออกจะเหมือนลูกสาวท่านนะ
That's downright striking.
ค่อนข้างใช่เลยล่ะ
So,
ถ้ายังไงข้าขอรับรางวัลไปได้ไหม
any chance for that reward? You'll not see one fucking copper.
ไม่มีแม้แต่สลึงให้เจ้าหรอก
Get out before I set my hands on you.
ใส่หัว ไปก่อนที่ ข้าจะสั่งหมาข้าให้จัดการเจ้า
So, stew any good?
เป็นยังไง สตูอร่อยไหม อร่อยมาก
Thank you.
ขอบคุณนะ ข้าไม่ได้กินมา
I'd not eaten in.
ตั้งแต่
Clear to see.
ข้าเห็นอยู่ดีแล้วที่เจ้าชอบ
Pleased you like it. Had them prepare a bath for you once you've eaten.
ข้าให้ พวกนั้นเตรียมน้ำให้เจ้า อาบแล้วหลังจากที่เจ้ากิน เสร็จแล้วเจ้า
And you could do with some sleep.
จะได้ไปพักผ่อนนอนหลับซะ เ กรดก็ไปที่มุมนู่นหลัง
Gretka in the nook behind the hearth.
เตาผิงส่วนเจ้าไปที่ห้องรับแขก
You in the guest room opposite the kitchen.
Thank you.
ขอบคุณมาก
I.
ข้า
Shh. Eat now.
กินไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยคุย
We'll speak once you've rested.
กันหลังจากที่เจ้าพักผ่อนแล้ว
So I ordered my men to watch her and left her to rest.
แล้วข้าก็สั่งให้คนของข้า ส่งเขาเข้านอน
And?
แล้ว
Ah,
อ่า
a topic for another time.
แล้วค่อย มาคุยต่อกันทีหลัง
I want...
ข้าอยากจะ
I need find her.
ข้าต้องหาเขาให้ เจอ เข้าใจไหม
Understand? I need every last bit of information available.
ข้าต้องการข้อมูลทุก อย่างเท่าที่เป็นไปได้
I understand,
ข้าเข้าใจ แต่เจ้าต้อง
but you see, it so happens my wife and daughter are missing as well.
เข้าใจด้วยว่าเมียกับ ลูกสาวของข้ายัง หายตัวไปอยู่
I propose an exchange.
ข้าขอเสนอ หา ลูกเมียข้าให้ได้
Find my loved ones, and I shall tell you
แล้วข้าจะ บอกเจ้าทุกอย่าง
about the girl you seek.
เกี่ยวกับแม่สาวคนนั้น ทุกอย่างเลย
All I know.
Fine.
ได้ ข้าจะช่วยเจ้า
I'll help you. I'll find your family.
ข้าจะช่วยเจ้าตามหาครอบครัว
Then you'll give me every bit of information you have.
จากนั้น เจ้าจะต้องบอกทุกอย่างที่ เจ้ารู้มาให้ข้า
You have my word.
ข้ารับปาก
When do you see them last?
เจ้าเห็นพวกเขาล่าสุดเมื่อไหร่
They vanished after the new moon, as if whisked away by shadows.
พวกเขา หายตัวไปหลังจาก วันข้างขึ้น ยังกับหายไปในเงา
What do you mean, vanished?
หมายความว่ายังไงหายตัวไป ก็ตามนั่นแหละ
Precisely that.
เช้าวันหนึ่งข้าตื่นขึ้น
I woke one morn to find them gone.
มาแล้วพวกเขาก็หายไป
I'll need to know a lot more than that.
ข้าต้องการ ข้อมูลมากกว่านั้นอีก ขอไปดูห้องพวกเขาได้ไหม
Can I see their rooms?
เพื่ออะไรล่ะ
What for?
I need clues.
ไปหาร่องรอยดู เท่าที่จะหาได้
Anything to latch onto.
I'll not let a stranger paw through their belongings.
ข้าไม่ให้คนแปลกหน้าเข้าไปค้นของของพวกเขาหรอกนะ
Want me to find them or not?
อยาก ให้ข้าหาพวกเขาให้เจอหรือเปล่า
I do.
อยาก
Then let me work.
งั้นก็ให้ข้าทำงานของข้าซะ
Fine.
ฮึก็ได้ แต่ข้าจะไปกับเจ้า
But I shall go with you. The doors are locked.
ประตูมันล็อกไว้อยู่
When she was a babe, my daughter loved animals.
ตอนลูกสาว ข้ายังเด็ก เขาเป็นคนรักสัตว์มาก
Saw a deer trophy on the wall.
เขาเห็นเขา กวางที่ข้าแขวนไว้ที่กำแพง จะรู้ไหมเขาถามข้าว่าไง
Haven't got a clue.
ไม่รู้สิ
Papa, is that deer's rump on the other side of the wall?
ป้าป้า กวางนั่น ทะลุออกมาจากกำแพงอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ไหมคะ ฮ่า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 
You see it there?
เห็นนั่นไหมฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> What's a trophy?
เขากวางอะไรกันฮ่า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 
I pity any bastard who's hurt her.
ข้าสงสารไอ้ เวรที่ทำร้ายลูกข้าจัง
I'll flay him alive.
ข้าจะถลกหนังมันทั้งเป็น
Here it is.
ห้องนี้ล่ะ ให้ตายเหอะมัน
Damn it!
ติดอีกแล้ว
Jammed again. Our bedchamber.
นี่คือห้องนอนของพวกเรา ห้องของธรรมราอยู่ตรงนู้น
Tamara's room is there. Try not to make a mess.
อย่า ทำโรคล่ะ
For their return, I want everything to be as they left it.
ตอนที่พวกเขากลับมาข้า อยากให้ทุกอย่างมันดูเหมือนเดิม เอาล่ะ ในห้องนี้มีอะไรบ้าง สีกำแพงไม่เหมือนกัน
Walls a different color.
ต้องมี อะไรเคยแขวนไว้
Something used to hang here.
ตรงนี้ก่อนแน่ๆ
Hmm.
ฮึม
That painting?
ภาพเขียนได้หรือเปล่านะ
Right size.
ขนาดนี้ใช่เลย แต่ว่า <laughs> ขอของหน่อยนะจ๊ะ เป็นค่าเหนื่อย
The Baron and his wife.
เจ้าบารอนกับเมียของเขา
Look happy enough.
<laughs> ก็ ดูมีความสุขดีนะ
What's this?
นี่อะไรเนี่ย
Huh. Gotta wonder who wanted to hide the hole.
ใคร กันนะที่อยากจะซ่อนรูนี้ไว้
And what's on the other side.
และอีกฝั่งหนึ่งมีอะไรเนาะ อืม
Mangled bit of candlestick.
มีเศษเทียนหักอยู่ ใครบาง คนถูกจับกระแทก
Someone smashed it against the wall and broke clean into the wardrobe.
กับกำแพงนี้แล้วก็ ทะลุไปถึงตู้เสื้อผ้าเลย
Getting interesting.
น่าสนใจ อาจจะมีร่องรอยการต่อสู้มากกว่านี้
Might be more traces of fighting. Gotta look around.
ต้องไปหารอบๆซะหน่อย
Fresh flowers.
ดอกไม้สด บารอนมีความหวัง
He expects them to return any minute.
ว่าพวกเขาอาจจะกลับมา เมื่อไหร่ก็ได้สินะ
Takes hope.
ของเต็มไปหมดเลย อือหือ
Huh. Rest of the candlestick.
เศษที่เหลือของเทียนนั่นแล้วก็มีคราบไวน์ด้วย
And wine stains.
ใครสักคนทุบขวดแตก
Somebody smashed a bottle. From Toussaint.
กลิ่นทูซอน
Yeah,
อืม เอเวอร์ลูส
Erveluce. Scent hasn't died.
กลิ่นยังไม่จางหายไป จะตามกลิ่นไปได้ถึงไหนนะ
Wonder where it'll lead me.
มันมีกลิ่นด้วยครับ เนี่ย โหล
You white one, look like you got soused last night too.
ห้องนี้มาต่อมา
Incense.
ธูป
And an old key.
แล้วก็กุญแจเก่าๆ
Wonder what it unlocks.
มันเอาไว้ขายอะไรกันนะ
Anise.
แอนิส ไม้จันทร์
Sandalwood. And something else.
แล้วอะไรอีกอย่างนะ แซฟฟรอนเหรอ
Saffron?
มีในห้องนี้อีก นี่หรือเปล่า อุ๊ย
Hmm. Damn ugly for a doll.
ตุ๊กตาอะไรเนี่ยน่าเกลียดจัง
The kind you'd stick with pins to hurt someone.
เหมือนกับ ตุ๊กตาที่เอาไว้ตอกตะปูเวลาทำพิธีไสยศาสตร์เลย
Ploughing hangover. Done poking around?
ดูเสร็จแล้วเหรอ เจอตุ๊กตาตัวหนึ่งอยู่ในห้องของธรรมรา
Found a doll in Tamara's room.
น่ะบอกข้าเกี่ยวกับมันหน่อยสิ
Tell me about it.
<laughs>
เฮ้อ
What could possibly be so interesting about a doll, Witcher?
จะมีอะไร น่าสนใจเกี่ยวกับ ตุ๊กตาแค่ตัวเดียวล่ะวิชเชอร์
Looks like it might have been used for some sort of black magic.
มันเหมือนจะถูกเอามาใช้กับพวกศาสตร์มนต์ดำ
Where'd Tamara get it?
ธรรมราไป เอามาจากไหนล่ะ
Black magic?
มนต์ดำเหรอ
Are you blarney?
นี่เจ้าติ๊งต้องหรือเปล่า ข้าทำให้เขาต่างหาก
I made it for her. She was four,
ตอนนั้นเขาสี่ ขวบใกล้จะห้าขวบ
five winters old. We were in Vizima one market day and she saw the sorceress,
เราอยู่ที่ตลาดวาซิ มาแล้วเขาก็ ได้เห็นนักเวทสาวที่ชื่อทริสมาริโก
Triss Merigold. Insisted she must have a doll just like her.
เขาก็เลยอยากได้ตุ๊กตาที่ เหมือนนักเวทคน นั้น
Couldn't afford a thing of that sort, so I made the doll with my own hands.
ก็หาซื้อให้ไม่ ได้ ข้าก็เลยทำตุ๊กตา ให้เขาด้วยมือของข้าเอง
This is Triss.
นี่ทริสเหรอ ไม่ได้จะว่าอะไร
No offense, but, uh,
นะ แต่ว่า อื มเจ้าใช้มือไม่ค่อย
not great with your hands, are you?
เก่งใช่ไหมล่ะ
Why don't you take some wood and yarns, see what image of a grown woman you can come up with?
เจ้าไปลอง เอาเข็มกับผ้ามาทำ สิ อยากรู้ว่าเจ้าทำ ตุ๊กตาผู้หญิงที่โตแล้วได้สวยขนาดไหนเชียว
Hmm.
ฮึม
Can't help thinking I've missed something.
ข้าคงยัง หาไม่ทั่วห้องนะ
Need to take another look.
เดี๋ยวข้าไป ดูเพิ่มเติมแล้วกัน
Use some hair hand.
รู้สึกมันตอบอะไรก็ <laughs> ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะเนี่ย
What
กับไอ้บารอนคนนี้
You white one, looked like you got soused last night too.
กลิ่นมันลงไปข้างล่างด้วยครับ เนี่ย เฮ้ย
Damn, trail breaks off.
กลิ่นสดที่ตรงนี้
Could find something else, though.
ในนี้อาจจะมีอะไรก็ได้
Hmm, spruce wood.
อืม ไม้ประเภทสน
Smells of juniper incense.
แล้วก็เครื่องหอมจากพวกไม้สน เป็น พวกเครื่องรางชนิดหนึ่งที่เอาไว้ปกป้องรักษา
Some sort of folk talisman, protective. Question is,
คำถามก็คือ ปกป้องจากอะไรล่ะ
against what? Won't find much else here.
ตรงนี้คงไม่มีอะไรให้หาแล้วล่ะ
Done poking around?
ดูเสร็จแล้วเหรอ
Recognize this amulet?
เคยเห็นเครื่องรางนี้ไหม
Hmm.
อืม
Yes.
เคย แอนนาเริ่มสวมมาสักพักแล้ว
Anna began wearing it a time ago.
ล่ะ
Any idea where she got it?
เขาเอามาจากไหนรู้ไหม
None.
ไม่รู้เลย มีพวกแม่มดอะไร
Any witches or cunning women in the area?
อยู่รอบๆแถวนี้หรือเปล่า
A Peller.
มีหมอดูน่ะ
Old Coot lives near Blackbough.
อยู่ใกล้ๆแบล็กโบ
And there's a cunning woman in Midcopse, but I know little about her.
แล้วก็ พวกแม่มดสายขาวที่มิด คอปส์แต่ ข้าไม่ค่อยรู้เรื่องผู้หญิงคนนี้หรอกนะเขาเพิ่งมา
She's only recently arrived.
แถวนี้ได้ไม่นานเอง
If Anna were to see someone, she'd choose the Peller, not the woman.
ถ้าแอนนาไปเจอใครสักคน น่าจะเป็น หมอดูร่างทรงนี่แหละ แอนนาไม่ ค่อยชอบคนแปลกหน้าเท่าไหร่โดยเฉพาะที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่
Anna is wary of strangers, newcomers.
Ought to have a chat with this Peller.
งั้นเดี๋ยวจะไปคุยกับหมอดูร่างทรงนี่ซะหน่อย
Fair warning, he's a hard man to talk to.
ขอ เตือนไว้ก่อน คนนี้นี่คุยด้วยยากนะ มีข่าวลือบอ
Rumour has it he killed his own father with an axe as a lad, then went batty.
กว่าเขาฆ่าพ่อตัว เองตั้งแต่ เขายังเด็กเลย แล้วข่าวลือ ก็บอกอีกว่าเขามองเห็นผีได้
Now they say he sees ghosts and ploughs his goat.
แล้วก็รักแพะ เขาแบบแปลกๆข้าไม่สนงานอดิเรกเขา
Not really interested in his hobbies. Just want to ask about the amulet.
หรอกแค่อยาก จะไปถามเรื่องเครื่องรางเฉยๆ
Plowing hangover.
ทำไมเวลาคุยกันเสร็จต้องเดินชนกันด้วยนะ เอ๊ะเลเวลสี่แล้วครับ ผมอัพอันนี้ดีกว่า เวลาคุยกันนะครับ แล้วมันจะมี choice ที่ให้สะกดจิตได้อะ อัพอันเนี้ยมันจะได้มีโอกาสที่สะกดจิตติดได้ง่ายขึ้นดีกว่า โอเค แล้วก็ใส่ครับ เย่ ไปเดินทางไปหา กระท่อมชายผู้นั้น เฮ้ย เอ็งตดนะ เอ้ยผิดห้องผิดห้อง เรียกลุงโลดมาได้ไหม
He's ploughing
ลุงโลด
there an hour already. Must be struggling. What you doing? Pam, pam,
ลุงโลด
pam, pam, pam.
ลุงโลดไม่มา ลุงโลดมาแล้ว ไปกันเถอะลุงโลด ทะลุประตูไปเลย เอื้อ เอาอีกข้างไม่เปิดอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เปิดข้างเดียวซะงั้น บาย
Schmarrn.
ไกลพอสมควรเลยนะเนี่ย ถึงแล้วครับ
Help it.
เอา มีเรื่องอะไรกันวะ
What do you want?
เจ้าต้องการอะไร
Want to talk to the Peller.
อยากคุยกับหมอดูซะหน่อย
Too late.
สายไปแล้ว
We've got dibs on a chat with him.
พวกเรา จองตัวเขาไว้แล้ว จองไว้นานด้วย
A long one.
นี่สะกดจิตมันซะเลย
Think you need to leave now.
เจ้าควรจะ ไปกันได้แล้วล่ะ
Do we?
งั้นเหรอ
You do.
ใช่
Well,
เออ
let's go then.
งั้นไปกันเถอะ
Out of my sight.
Hmm. Gotta wonder about a man who could get Edric's friends all worked up.
น่า สงสัยจริงๆว่าพวก เพื่อนๆของเอ็ดริกมาทำอะไรที่นี่กันเยอะแยะนะ เอาละ ฮัลโหล
Hey, anybody home?
เฮ้ย มี ใครอยู่บ้านไหม เปิดประตูตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
Open up, it's safe now.
Devils.
ปีศาจเหรอ พ
Who do they bring?
วกนั้นพาอะไรมา เจ้าตามหาอะไรอยู่
What seek ye?
I need your help.
ข้าต้องการให้เจ้าช่วยหน่อย
Oh,
เออ
a man,
ชายผู้หนึ่ง
nay, a wolf, grey,
ไม่ใช่สิหมาป่า สีเทา แต่ว่ายังไม่แก่
though not old. Tis he the Peller awaits.
เขาคือคนที่หมอดูรออยู่
You were expecting me.
เจ้ารอ ข้าอยู่งั้นเหรอ
Aye,
ใช่
as the bones declared I should.
พวกกระดูกบอกว่า ข้าควรจะรอ
They shall come whose stench is rape and death,
พวกนั้นจะมาพร้อมกับ ความเน่าเหม็น ของความตาย แต่หมาป่า
but the wolf shall disperse them, the white wolf.
นั่นจะขับ ไล่พวกมันจนกระเจิงไปหมาป่าสี ขาว
And thus he comes.
แล้วเขาก็มา เครื่องรางทำนายไม่เคยโกหก
Omens never lie.
คุ้นๆในนี่ไหม
Recognize this? Made of spruce wood, strong smell of juniper,
ทำจากพวกไม้ตระกูล สนกลิ่นแรงมาก มีเอาไว้ปกป้องผู้สวมใส่
designed to protect someone.
Freshly cut spruce sprinkled with goat's blood, then tempered with an incense of earth smoke and juniper.
ไม้สน ใหม่ๆ ชโลม ไปด้วยเลือดแพะ แล้วนำไปอบ เทียนด้วยตระกูลไม้สน
For Anna,
สำหรับแอนนาเพื่อ
to protect her.
ปกป้องเขา
So, designed to protect her.
ปกป้องเขา
From
จากอะไรล่ะ
Oh, the dear,
โอ้ยเขาถูกรายล้อมเต็มไปหมดเลย
besieged she was, evil all around, wanting to possess her.
ปีศาจทั้งนั้น ที่อยากจะเข้า สิง
Old magic born of oblivion, from dark sources emerged.
ไหนจะเวทมนต์เก่า แก่ไสยศาสตร์ลับแล้วยังเวทมนต์ดำทั้งหลายต่างๆอีก
Old magic.
ช่วย เจาะจงให้มากกว่านี้ได้ไหม
Can you be more specific?
'Tis not for man's speech, nor for the touch.
มันไม่สามารถพูดได้ด้วยคำพูดหรือด้วยการสัมผัส
A small protective charm, not a thing more a Peller could do.
เครื่องราง สำหรับป้องกันนี้ ไม่ใช่สิ่ง ที่หมอดูร่างทรงจะทำอะไรได้
Anna and her daughter are missing.
อานากับลูกสาวเขา หายตัวไปรู้ไหมว่าเขาอยู่ไหน
Know where they are?
Nay,
ไม่
no, nay,
ไม่เลยไม่
Peller don't know.
หมอดูไม่รู้
But the spirits could know.
แต่เหล่า วิญญาณอาจจะรู้
The Peller will augur, the spirits ask.
หมอดูจะทำนายเหล่า วิญญาณจะคอยถาม
Spirits.
วิญญาณเหรอ
Great.
อ่ะ ก็ได้
Fine with me. Long as I know where to look, where to find them.
ขอแค่ให้ข้ารู้แล้วกันว่า ต้องไปหาพวกเขา ที่ไหน
Lost,
หายตัวไปหายตัวไป
lost, must be found.
ต้องหาให้พบ องค์หญิง
Princess!
ไม่มีอะไรจะเหมาะไปกว่าองค์หญิงอีก
None better than Princess for finding things.
แล้วในเรื่องการค้นหา
Princess?
องค์หญิงเหรอ
Which princess?
องค์หญิงไหน องค์ หญิงแพะของข้า
Princess, my goat,
ก็หนีไปแล้ว
she's fled.
Those men must have scared her off.
คนพวกนั้น คงทำให้แพะตกใจน่ะ
Can we get back to the auguring?
กลับมาคุยเรื่องทำนายก่อนได้ไหม
Without the goat,
ถ้าไม่มีแพะนั่นก็เป็นไปไม่ได้
impossible. No goat, <laughs>
ไม่มีแพะเหรอ
won't work.
ไม่ได้ผลหรอก เฮ้ย
Will you help me if I bring the goat back?
เจ้าจะ ช่วยข้าหรือเปล่าถ้าข้าพาแพะนั่นกลับมาให้
Princess,
องค์หญิง องค์หญิง
Princess, where've you got to, girl?
เจ้าไป อยู่ที่ไหนกันนะ
Fine.
ก็ได้ เ ดี๋ยวข้าไปตามแพะเจ้ากลับมาให้
I'll get your goat.
The bell,
ระฆัง ไง
the little bell's ringing.
ระฆัง นั่นน่ะเขาชอบ มากเลย
She loves it.
สั่นกริ๊งกริ๊งแล้วเขาก็จะตามมาก็สักพักกันนะ
Ring, ring, and she will follow. For a while. But beware of wild strawberries,
แต่ระวังสตรอเบอรี่ป่าล่ะ แล้วก็ ราสเบอร์รี่ด้วย
raspberries too.
Yeah, treacherous as beasts go, I always keep an eye out for 'em.
เออ ที่ไม่น่า ไว้ใจที่แพะมัน หนีไป ข้าระวังผลไม้พวกนั้นตลอดแหละ อืม มันห้อยตีนไก่ซุปเปอร์ไว้เต็มคอเลย เผื่อเวลาหิวก็ต้มกินเลยใช่ไหม โอ้ย ต้องไปตามหาแพะมันอีก แพะแพะ ระหว่างทางก็ต้องโดนนู่นโดนนี่สินะ นี่ไง
Come on.
มาเลย อืออือย่า อะไร อะไร อือ อืม อืม ย่า ตาย นี่ต้องวิ่งหาแพะในป่าวงกลมนี่ใช่ไหมเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงแพะอยู่ เอ้ย เสียงใกล้ เสียงใกล้ขึ้น เอ้ยเอ้ยโอ้โห อือหือ เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนเถอะ อื้อ อื้อ ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โมเดเปลี่ยนเวทอยู่ ฮือ เผาซะเลย อืม ตาย เมื่อกี้ได้ยินเสียงแพะใกล้มาก นี่หรือเปล่า เอ้ยเอ้ย อะไรวะ
This way, I think.
น่าจะทางนี้แหละ เดี๋ยวนะ เรามาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
There you are.
รอยที่พื้นเจอแล้ว เอ้า
Here, goat.
มานี่เร็วเจ้าแพะ
Here, princess.
<coughs> มานี่เร็วองค์หญิง แล้วเราจะพามันกลับไปยังไงล่ะเนี่ย
Hoofed and horned. Another clue would be stubborn.
เดี๋ยวนะ ต้องใช้กระดิ่งเหรอ อ่ะ ต้องใช้กระดิ่ง
Come on,
มานี่เร็ว
let's go see the Peller.
มาเร็ว
Come on, take you back to the Peller.
ตามมา ตามมาตามมา
Misses you something awful. Should have guessed as much.
โอ้ย
What's a witcher compared to a patch of wild strawberries?
ให้ตายเถอะ มานี่ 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 เอาเฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า
Do I really have to keep ringing this bell for you to follow?
มานี่มานี่ มานี่ มานี่
This way, Your Grace.
เร็ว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  เฮ้ยอย่าอย่าแวะได้ไหม อย่า อย่าแวะ
Where the hell'd you go?
เอา เอ้ยไปไหนวะ ไอ้บ้าเอ้ย มากิน มากินพืชกินผักเฮ้ย
Now, piece of air.
โอ้ย ตกใจหมดเลยไอ้บ้าเอ้ย
Piece of shit.
โอ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยทำไมหมีมันตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ย โอ้เกือบไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตั้งตัวก่อนไฟเผาหนึ่งที อือ อย่าอืออย่าอือ ถอยมาตั้งหลักก่อน ไอ้แผลเวนเอ้ย เอาเว้ย มันหนีไปแล้ว หมายเปล่า อย่าเข้ามา ร้อนแรงใช่ไหมล่ะอืม อย่า อือโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว เฮ้ยเอ้ยไม่ง่ายงั้นหรอกน้องอย่าฮึดอืออย่า มาตั้งหลักก่อน ฟิง เอา จะไปไหนเอาเอาหมีงงอือ เออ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 หมีงงตายซะ ไอ้แพะเวนไปไหนแล้วเนี่ย
Do I really have to keep ringing this bell for you to follow?
มานี้ โอ้ย ไอ้แพะโง่เอ้ย ตามมาเอาเอาเวรกรรมไว้ติดอีก อ่ะมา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  เอาหยุดทำไมเล่าไอ้แพ้สมาธิสั้น ตามมา เอ้ย
You're no roach, but I bet we could be friends in time. You've got that all-important quality every roach has to have.
ตามมาตามมา เร็ว
You don't talk much.
ลีลาจังไอ้แพ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เผาซะเลยเร็วๆ มามามาจะถึงแล้ว โอ้ยกว่าจะ
Princess,
มา
flee not from the Pellar, for they're a wolf's mouth.
ไอ้บ้าเอ้ย
Goat of mine,
เออแพะของข้า
dearest, sweetest goat.
แพะที่น่ารักที่สุด น่าโง่ดิไม่ว่า เดี๋ยวได้คำตอบเสร็จเมื่อไหร่เชือดแพะมันซะเลย
Happy for you, but I'm kinda in a hurry.
ยินดี ด้วยนะ แต่ว่าข้ากำลังรีบอยู่นะ
Anna and Tamara, they might be in danger.
อันนากับ ธรรมระ อาจ จะกำลังตกอยู่ในอันตรายก็ได้
The White Wolf helped the Pellar,
หมาป่าขาวช่วยหมอดู
and so the Pellar shall help him.
ดังนั้น หมอดูก็จะช่วยเขา
Blood.
เลือด
We need blood.
เราต้องการเลือด ของอะไรที่เป็นๆ
A living being.
Fine.
ก็ได้ เดี๋ยวมา
Be right back. Will this do?
อันนี้ได้ไหม เออ น้องหนูไปสู่สุคตินะ เขาไม่อยู่ที่นี่ เขาไปแล้ว เลือด ใครเห็นเลือด ของใครอ่ะ
Whose?
ไม่ใช่อาณา ไม่ใช่ธรรมระ ของเด็กคนหนึ่ง
A child
ของเด็กคนหนึ่ง
lives not,
ที่ไม่มีชีวิต อยู่แต่ก็ยังไม่ตาย
yet did not die.
It's over?
จบแล้วเหรอ แค่เนี้ยนะ
Is that it?
That is it.
แค่นี้ละ
Spirits had nothing more to say?
พวกวิญญาณ ไม่มีอะไรจะบอกแล้วเหรอ อย่างเช่นว่า
Like where they went or where they are now?
พวกเขาไปที่ไหนหรือว่าตอนนี้พวก เขาอยู่ที่ไหน
You came for an augury, and augur I did.
เจ้ามา เพื่อคำทำนายแล้วข้าก็ทำนายแล้ว พ
They're gone,
วกเขาจากไป แล้ว แต่เด็กนั่นยังอยู่
the child remains.
Mentioned a child.
พูดถึงเด็กของใครอ่ะ
Whose?
Why, Anna's.
ของแอนนาไง
Anna was pregnant?
แอนนาเคยท้องเหรอ
She was,
ใช่
and she miscarried.
แล้วเขาก็แท้งไป
Hmm,
ฮึมบารอนไม่เห็นพูดถึงเลย
Baron didn't mention it.
Afraid, perhaps,
กลัวห รือไม่ก็อับอาย
or ashamed, or
หรือไม่ก็ขี้ลืม
forgetful,
หรือบางทีเ
or perhaps he had no wish to.
ขาอาจจะไม่อยากจำเลยก็ได้
The Baron have anything to do with his wife's miscarriage?
บา รอนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่เมียของเขาแท้งลูกด้วยเหรอ เขาเป็นพวกใจร้อนแล้วก็ชอบดื่ม
Foul-tempered he is, and he's a fondness for heaps.
เหล้ามากด้วย
No doubt makes his temper even fouler.
ก็คงยิ่งใจร้อนกว่าเดิมสินะ
Did he abuse his family?
บารอนทำร้ายพวกเขาเหรอ แอนนามาหาเจ้า
Anna came to you, you must have noticed something.
เจ้าน่าจะสังเกตอะไรบ้างสิ
The Pellar's old, near blind,
หมอดู แก่แล้ว ตาก็เกือบบอด
but Princess came and licked her hand.
แต่องค์ หญิงไป เลียมือเขา
So what?
แล้วไงอ่ะ
She's a wise beast,
เขา เป็นสัตว์ฉลาด
only comes to those who suffer.
จะเข้าหา เฉพาะคนที่กำลังมีความทุกข์
What happened to the child?
แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนั้นล่ะ
In a grave thrown,
โยนลงหลุมไปไม่มีแม้แต่พิธีกรรม
without rite or ceremony, it awoke.
มันตื่นขึ้นแล้วก็
Now it wanders, it seeks vengeance.
เร่ร่อน และอยากแก้แค้น
A botchling.
บอชลิงสินะ
White wolf,
หมาป่าขาว แสนฉลาด
wise wolf, catch the botchling.
จับบอชลิงให้ได้บอช
The botchling will help
ลิงจะช่วย พาหมาป่า
lead the wolf to the loved ones.
ไปหาคนรักของบารอน บอช ลิงดูดเลือดจากผู้หญิงที่ท้องแล้วก็กินตัวอ่อนข้าง
Botchlings suck the blood of pregnant women and eat their fetuses.
ในพวกมันไม่ช่วยหรอก
They don't help.
Tis a being cursed, and witches lift curses.
มันคือคำสาป หน้าที่ Witcher คือถอนคำสาป ถ้าหมาป่า
If the white wolf can't lift it, he should bring me its blood.
ขาวไม่สามารถถอน คำสาปได้ ก็นำเลือดมันมาให้ข้า
Blood will always find kindred blood.
เลือดมัน ใช่หาญาติที่ เกี่ยวข้องได้ ไม่ ว่าจะทางเลือกไหนข้าก็ต้องหาบอชลิงให้เจอก่อน
Whatever I do, I gotta find the botchling first.
หาตอนเที่ยงคืน
Seek it at midnight, near the grave that lies empty.
ใกล้ๆกับ หลุม ศพที่ว่างเปล่า
If what you say is true, the Baron ought to know where that grave is.
ถ้าสิ่งที่เจ้าพูดเป็นความจริง บารอนจะต้องรู้แน่ๆว่า หลุมศพอยู่ที่ไหน อือหือ ขอเชิญคุณริวจิตสัมผัสครับ เอาแล้วไง อ่ะ ได้คำตอบหมดแล้ว ขอฆ่าแพ้แกได้ปะฮะเผาไฟมา เอาละ เราก็ได้รู้เรื่องราวเพิ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปหาตัวบอชลิงครับ แต่เดี๋ยวผมขอหยุด part นี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำ quest กันต่อใน part หน้า ขอบคุณที่รับชมกันมานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ